หลัง ส่วนยางเนี่ยดอกหมดแล้วเด้อคุณลูกค้าผู้น่ารักบอกขอนอนคิดคืนนึงก่อนงั้นก็ขอทำการเช็ดยางให้เรียบแป๊ดพร้อมกับการขันปอนล้อให้แน่นตึบก่อนละกัน จากนั้นก็นำรถไป test drive และตั้งศูนย์ล้อให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการส่งรถตามปกติ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณลูกค้าสุดหล่อสาวสวยคนนี้ก็กลับมา นอนไม่หลับทั้งคืน มันวนเวียนอยู่ในหัวได้หน้าอย่าลืมหลัง ยางก็หมดแล้วส่วนล้อเก่าก็รับ turn มาบเขาให้ เปลี่ยนทั้งล้อยางพร้อมกับเติมชุดเบรกหลังขวาคุณลูกค้าผู้น่ารักสองคนเนี่ยเขาของจริงว่ะ เริ่มแรกเนี่ยก็ทำการติดตั้งชุดเบรกหลังให้เรียบร้อย ส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุ๊บล่มการเติมระปอและค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้แม่ที่สุดด้วยเครื่องมาตรฐานระดับสูตรซุปเปอร์คาร์แต่ Racetec ขอใช้กับ Civic Fc ซะหน่อยล้อเนี่ยเป็นโทนดำตะกั่วเราใช้ถ่วงก็จะเป็นสีดำครับตัวล้อเลือกใช้เป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ สี ดี จี เอ็ม เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบางาน เอ็น เค โอบลัดด้วยยาง Continental เอ็ม ซี เจ็ด สอง สาม ห้า สี่ สิบ อาร์ สิบแปด และเมื่อจบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยก็ทำการติดตั้งล้อเข้าที่ตัวรถทันทีขวางยางล้อมันคือส่วนผสมที่แตกต่างแต่เข้ากันได้อย่างลงตัว ก็จบแล้วหล่อสำหรับ Civic Fc ของลูกค้าผู้น่ารักสองคนนี้ครับต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาลงตัวสุดๆ ภาพรวมคือหล่อเท่จระเข้ฟาดหางเลยกระเทยบอก feeling ในการขับขี่นี่ดีกว่าเดิมแน่นอน แบบว่าซิ่งก็ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็สบาย และถ้าเพื่อนๆมีรถมือสองอย่างให้ Racetec ช่วยดูให้ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับและยังคงเหมือนเช่นเคยดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดเงิน